สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง PING and PATY นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแมพ doors กัน เย้ วันนี้เราจะเล่นแบบ เดี่ยว เราจะเล่นคนเดียวนะคะทุกคน ป่ะ เพย์คนเดียวไปเลยจ้า เลิศเลยแหละ ป่ะ let's go let's go โบ โอ้โห เพลงที่คุ้นเคย ตอนนี้เราขอไม่ซื้ออะไรนะ เราจะลุยๆไปเลย ไป อันนี้เล่นในคอมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ว้าว ของคือมันเลิศอะ C โทษทีพอดีเล่นในคอมไม่ค่อยถนัด ตอนนี้เราห่วงเก็บเหรียญนะ เพราะว่าเผื่อว่าเราแบบ ผ่านประตู50ไปแล้วไงแล้วเผื่อเราจะแบบ ได้ซื้อของอะไรพวกเนี้ย ไปผ่านไปแล้วประตูที่1เอ้ย ประตูนี้มีอะไรหรือเปล่า มีลิ้นชัก เผื่อมีเงิน โอเค มีเหรียญอยู่3เหรียญ ตรงนี้มีตู้ ลิ้นชักไม่มีอะไร ประตูที่2ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไร ไปกันต่อประตูที่3เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆ เฮ้ย อยู่ดีๆก็มีห้องนี้ เฮ้ย ใครเคาะประตูอะ โอ้ อันนี้เพิ่งผ่านมาประตูที่3เองนะ ทำไม เริ่มน่ากลัวยังไงไม่รู้ ไป เข้าประตูที่4กันเลยทุกคน ไป ต้องการเหรียญ หิวเงินมากตอนนี้ ชึบชึบ ชึบชึบ โอ้โห นี่ไง จริงด้วย มีเหรียญ แต่ว่ายังน้อยอยู่ ประตูที่5 ฝนตกหนักเหมือนกันเนี่ย ไม่มีอะไร ประตูที่6 แล้วก็ประตูที่7 ชิลมาก ตอนนี้ไฟคือ ยังไม่กระพริบ อู้ เจอ หีบ เลิศเลยแหละ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไร ไฟแช็ก โอ้ ดวงดีนะเราเนี่ย อันนี้ล็อกอยู่ เปิดไม่ได้ ประตูที่8 เวลาฝนตกชอบกลัวเพราะว่ามันเหมือนอันเนี้ยไฟกระพริบ มันแยกไม่ค่อยออกไง มันค่อนข้างที่จะแบบ คล้ายเคียง โห ฝนตกหนักมากทุกคน น่ากลัวนะเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เป็นห้องนอน ส่วนอันนี้ก็ล็อก โอเค ประตูที่10 ว้าวว้าว อันนี้เราต้องก้มนะทุกคน ต่อไปประตูที่11 โอเค เรารีบไปกันต่อดีกว่า โห มืดแล้ว อันนี้มันใช้ไงเนี่ย อุ้ย โห เจ้าสปิด ประตูที่12อุ้ยอุ้ยไฟกระพริบทุกคน เราไปจ่อหน้าตู้ก่อน เดี๋ยวเรารอเสียงมา มาเร็วเข้าตู้ โอ้โห น่ากลัวมาก มันไปนู่นแล้วอะ ประตูที่13เห็นใน TikTok เขาบอกว่าถ้าเป็นห้องอะให้สำรวจดีๆ เพราะเผื่อจะเจอไม้กางเขนแบบแขวนไว้อยู่เฮ้ย เทียน โชคดีจัง ไปดูต่อ อันนี้เราเป็นตัวสีเหลืองนะเนี่ย เป็นตัวสีเหลืองบ่อยเหมือนกัน ประตูที่15ชิวๆมากตอนนี้โอ้มีหัวกะโหลกด้วยน่ากลัว อุ้ยประตูที่16อันนี้เป็นทางยาวอุ้ยหู รวยแล้วตอนนี้ แป๊บเดียว400แล้วอะ โห รวยเลยเศรษฐีหยอกเล่น ยังไม่มีอะไร อุ้ยผ้าพันแผลแต่ตอนนี้เลยไม่ใช้ ประตูที่17ไปกันต่อโหตรงนี้ มีเหรียญด้วย เราจะผ่านถึงประตู50ไหมก่อน ประตูที่18ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะทุกคน อันนี้ เฮ้ยทำไมเป็นทางตรงอะไม่ไปดีกว่า กลัว อันนี้เราต้องหา คันชัก คันโยกที่มันเป็นสีส้มๆนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ลองเดินดู อยากรู้ว่าไอ้ขวดเบียร์ที่มันเป็น ฟองสีเขียวมันกินแล้วมันช่วยอะไรนะทุกคน อันนี้เราไม่รู้ <gasps> กด E โอเค อุ้ย นั่นเนี่ยเห็นปะไอ้ขวดเขียวๆอะ เคยกินแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ วันนี้ไม่มี ไปกันต่อ โอ้อันนี้เราวนกลับมาที่เดิมทุกคน อุ้ยเสียงอะไรอะโอ้นี่ไงคันชัก เสียงอะไรอะ เฮ้ย ปกติเล่นดอไม่เคยได้ยินเสียงอย่างนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเราอัดคลิปมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะว่าเราเปิดเสียงเกมนิดเดียว ไป ประตูที่20ว้าว ฉันชอบประตูนี้มาก เพราะว่ามีของดี ไป เอียดเอียด อันนี้คือแบบมันเลิศเลยแหละ โอ้ มีวิตามิน เสียงอะไรวะ สับสนนิ้วนิดนึงนะทุกคน ไป เรารีบไปกันต่อดีกว่า 20 21 หุ้ยไฟกระพริบ จอดหน้าตู้ไว้ก่อน มาแล้วเสียงฟังเสียง มาแล้ว โอ้โห ครั้งนี้มาแรงมาก โอ้ฟ้าร้อง ประตูที่23แล้วถ้าอู้ 23 24เฮ้ยไฟกระพริบอีกแล้วอะ จะทันไหม เร็วเร็วเข้าตู้ ตู้ ตู้ตู้อยู่ไหนเฮ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ถึงประตู30เลยนะทำไมมีเจ้าซีกแล้วอะ อุ้ยโอ้ตายแล้วตายแล้วรีบไปกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย ทำไม เจ้าซีกโผล่เร็วจัง หรือว่าเรา อาจจะไม่รอดก็ได้ นั่นไง อันนี้อาจจะใช่ก็ได้ โอ้เสียงฟ้าร้องน่ากลัวมากอะไรทุกคน เราจะรอดไหมเนี่ยเล่นในคอมด้วยเอาแล้ว วิ่งทุกคน เว้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ my god ทำไมอัปเดตครั้งนี้มันน่ากลัวจัง โอ้ยเร็ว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 ประตูไหนเนี่ยประตูตรงกลาง ว้าว ประตูกลางอีกแล้วโหเสียงมันวิ่งใกล้มาก เอ้ย รอดเรารอดแล้ว โอ้โห บ๊ายบายจ้า หุยโอ้โหตกใจ โอเคไปกันต่อเรารอดแล้ว โอ้โห easy ประตูที่เท่าไหร่แล้วอะ36แล้ว รอด เรานี่มัน เหล่ท่อหล่อเท่ ไปเราไปกันต่อไม่รอเลย อุ๊ยเดี๋ยวเราอุ๊ยรู้สึกมันไฟกระพริบเมื่อกี้ อุ๊ยจริงด้วยจริงด้วยไฟกระพริบ เดี๋ยวมาจอดรอตู้โอ้โห ไอ้นี่ตู้ล้มอุ้ยเข้าแล้ว โอ้ my god อุ๊ยนี่ไง เจ้ารัชมันไปฝั่งนู้นโอเคแล้วก็ตามเจ้ารัชไป ได้เหรียญ ตอนนี้เรามีเหรียญ490แล้ว ไม้กางเขนมันประมาณ500มั้ง หรือ300ก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยที่งัด กุญแจ กุญแจอยู่นี่จ้า โอเค เลิศ ประตูที่40อุ้ย อีก10ประตูเท่านั้นนะทุกคน สู้ๆจ้า ให้กำลังใจตัวเอง อยากได้ไม้กางเขนมากตอนเนี้ย แบบอยากจะถือล่อไว้ อุ้ย โห โห แมงมุม โห แม่ง แม่ง แม่งเอ้ย โอ๊ย อุ๊ย คำหยาบไม่ได้ ตกใจนะเนี่ย คนที่เป็นโรคหัวใจนี่คือแบบ น่าจะช็อกตายไปแล้วล่ะ อุ้ย อะไรอะ อ๋อ อยากรู้ว่ามันเอาไปซื้ออะไรได้หรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะ ตอนนี้เรายังไม่เจอกุญแจเลย กุญแจอยู่ไหนเนี่ย ดูห้องนี้ก่อน กุญแจ กุญแจ ตรงนี้ไม่มี บางทีเราอาจจะเดินผ่านกุญแจไปแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะตาถั่วไปเอง ตรงนี้ไม่มี ตู้ ลิ้นชักนี้ไม่มีเหมือนกัน ลองไปเรื่อยๆ อาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้ อาจจะยังนะ แต่ว่าถ้าเราหาไปเรื่อยเดี๋ยวก็คงมีแบบแสงประกายสีเขียว นั่นไง โอ้ พูดปุ๊บเจอ พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย ไปกันต่อ ซึบ 42กลัวเจ้ารัดมา หากุญแจ ตรงๆ เป็นคนที่ เล่นดอแล้วขี้เกียจหากุญแจที่แบบ ห้องเยอะๆอย่างนี้มากเลย มันหายากมากเลยอะ แล้วก็ต้องเดินด้วยนะ เดินแบบ เดินหานาน ห้องนี้ไม่มีไปห้องอื่น เฮ้ย นี่ปีเปล่า อาจจะยัง เฮ้ย เก็บเหรียญได้700แล้วอะ เฮ้ย ว้าว กุญแจอยู่น่ากลัวมาก ประตู42ฉันจำได้ เลิศค่ะแม่ ไปกันต่อ 43เหลือ7ประตู โอ้โห โอเค เหลือ7ประตูเท่านั้นทุกคน เลิศค่ะแม่ โอ้โห ไฟกระพริบ ไป ประจำหน้าตู้ ฟังเสียง ฟังเสียง มาแล้ว โห แล้วเราจะผ่านประตู50ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ มาอีกแล้ว ขวดอะไรไม่รู้ กินไปก่อนได้ไหม โอ้ เลิศ กินแล้วน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไป ขึ้นไปข้างบนกัน ประตูที่เท่าไหร่แล้วนะ อุ้ยลืม อัลไซเมอร์ อยากเล่นไม่ใช่ทุกคน ไป ประตูที่ 46 ไป เฮ้ย มันชอบมีเสียงอะไรอะ แล้วคือใส่หูฟังด้วยไง เริ่มกลัว โอ้ อันนี้ล็อก เอ้า มีทอง อันนี้ไม่มีอะไร ประตู 47 โอ้โห เห็นประตูนี้ เห็นแบบไม่ใช่อะไรนะ คือเห็นตู้นี้แล้วนึกถึงไอ้เนี่ย ลาตีอะ Home Sweet Home เฮ้ย 49 แล้ว โอ้ย ต้องรอดนะเว้ย เอาให้รอดนะเจ้ย นี่นาฬิกา ไอ้ตัวชมพูมันชื่ออะไรลืมไปแล้วเนี่ย ชื่ออะไรสักอย่าง แล้วคือประเด็นคือเล่นในคอมได้ไง เล่นไม่ถนัด ไป พร้อมแล้ว 3 2 1 เอาแล้ว โห ตัวชมพู อุ้ย ไอ้ตรงที่มันเป็นหลังกระถางต้นไม้ อุ้ย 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 เอ้า มาเห็นได้ไงอ่ะ เอา เศร้าจัง มันเห็นดิฉันได้ยังไง หรือว่าฉันเสียงดัง เฮ้ย หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเสียงดังหรือเปล่า เออ เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องเบาๆทุกคนนะ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเยอะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะพูดก็ได้ไง ไอ้ Figure อาจจะฟังเสียงจากที่เราพูดก็ได้ แค่เราเปิดลิ้นชักนะ มันก็ได้ยินแล้วอะ แบบแค่เปิดลิ้นชักอะ มันก็เดินมาแล้วอะ น่าจะเป็นเพราะว่าที่เราพูดเสียงดังนั่นแหละ มันก็เลย เพราะว่าไอ้ตรงนั้นนะที่เราบอกว่าหลัง หน้ากระถางต้นไม้ตรงเนี้ย แบบประมาณเนี้ย มันเป็นที่ที่ปลอดภัยใช่ไหมล่ะ แต่ว่า คือตอนนั้นเราไปแล้วมัน ตายไง เอ้า